จัดรูปขบวน
ผมนักเรียนนายร้อยดนุเดชเกษรแก้วชั้นปีที่3 ตอนไซเบอร์ 1เลขที่ 9 ครับ
เพื่อผ่านแนวสายงานสุดท้ายโดยให้หมู่หนึ่งอยู่เรื่องกลาง
สวัสดีกำลังพลทุกนายถ้าเป็นโอกาสดีที่เราได้มาปฏิบัติภารกิจร่วมกัน
หมู่สองปีกซ้ายหมู่สามปีกขวา บกหมวดเคลื่อนที่หลังหมู่หนึ่ง
วันนี้ได้รับภารกิจจาก
ปืนกลตั้งยิงปีกซ้ายและเคลื่อนที่ไปข้างหน้า
ร้อยอาวุธเบาที่ 1สำหรับสถานการณ์
ก่อนฝ่ายเดียวกันเริ่มทิศทางการยิงปจสทำการยิงเมื่อผบหมวดส่งกำลังถึงกลาง
กำลังฝ่ายข้า ศึกมีกำลังประมาณ
แนวขั้นจอจาน
1 หมู่ปืนเล็กเพิ่มเติมกำลัง
เป็นเขตจำกัดการลุกบริเวณที่หมายประมาณ200 เมตรผู้หมู่ไล่ติดตามข้าศึกและวางกำลังในแนวนี้
โดยเป็นส่วนหนึ่งของหมวดปืนเล็ก จากประเทศส้มมีการจัดกำลังแบบผสม
การปฏิบัติหน้าที่หมายหมู่ปืนเลขที่ 1 2และ 3ดำเนินกลยุทธ์ต่อข้าศึก
ในแต่ละหมู่มี RPG ทุกหมู่ใช้ AK47 เป็นอาวุธประจำกาย
โดยเข้าตีข้างหน้าในรูปสามเหลี่ยมเคียงกัน
หลักนิยมตั้งรับแบบขุดหลุมเป็นถ้ำ
หมู่ปืนกลตั้งปืนกลยิงปีกซ้ายและเคลื่อนที่ไปข้างหน้าก่อนฝ่ายเดียวกันจะเริ่มวาง
กำลังหยุดหน่วยเพื่อ รวมกำลังดัดแปลงที่มั่น สำหรับซ่อนตัวอยู่ที่บริเวณพิกัด
ทางการยิง และทำการสนับสนุนให้หน่วยดำเนินกลยุทธ์เมื่อผมสั่งปจส
QR 344835 และ QR
ทำการยิงสนับสนุนให้หน่วยดำเนินกลยุทธ์โดยทำลายยานพาหนะของข้าศึกเป้าหมายที่อยู่ในที่มั่นแข็งแรง
347839 กำลังส่วนนี้มีขวัญต่ำเนื่องจากขาดการส่งกำลังจากฝ่ายเดียวกันมาระยะหนึ่ง
และข้าศึกที่อยู่ในกลุ่มเราจะเป็นที่ควบคุมกันของปจสทเอง
จากสิ่งบอกเหตุแสดงว่า
การเสริมความมั่นคงและจัดระเบียบใหม่หมู่ปืนเลขที่1รับผิดชอบและวางกำลังป้องกัน 9 ถึง
กองกำลังส่วนนี้จะทำการยึดพื้นที่ เพื่อตั้งรับปฏิบัติ
10 นาฬิกา
หาแนวร่วมจากประชาชนในพื้นที่
หมู่ปืนเลขที่2 รับผิดชอบ 8 ถึง 9 นาฬิกาหมู่ปืนเลขที่3 รับผิดชอบกำลังป้องกัน 10 ถึง
ในการ ก่อการร้าย กับฝ่ายเราต่อไป
11 นาฬิกาและจัดชุดคุ้มครองผู้บาดเจ็บไปยังตำบลรวบรวมผู้บาดเจ็บของกองร้อยและรอรับภารกิจต่อไป
กำลังฝ่ายเรา
หมู่ปืนกลรับผิดชอบและวางกำลังป้องกัน 11 ถึง 12 นาฬิกาปจสท ตั้งที่ตั้งยิงไว้ในทิศทางหลักข้าศึกทำการ
หมวดปืนเล็กที่ 1 เป็นหมวดพยายามหลักเข้าตีในเวลา
ยิงโต้ตอบดัดแปลงที่มั่น และรอรับภารกิจต่อไป
20:07:00 กรกฎาคม 65 เพื่อทำลายข้าศึกบริเวณปีกซ้ายของที่หมาย
การสู้รบ การส่งกำลังอาหารเช้าและสถานที่รวมพล
พิกัด QR
ให้แล้วเสร็จก่อนเวลา 20:30 แตกไฟล์ 65 รู้ต่อไปหมู่ประจำกองร้อยจะนำไปส่งให้
344835 และเสริมความมั่นคง ทาง ทิศทาง 8 ถึง 12 นาฬิกาหลังจาก
ทหาร รับกระสุนเพิ่มเติมให้แก่อัตรายิงและเบิกรับกขถังหาคนละหนึ่งลูก
ที่ยึดที่หมายได้แล้ว หมวดปืนเล็กที่ 2 เป็นหมวดพยายามสนับสนุน เข้าตีใน
ตำบลจ่ายกระสุนอยู่บริเวณที่รวมพลของหมวดพิกัด
20:07:00 กค 65 เพื่อทำลายข้าศึกบริเวณปีกขวาของที่หมาย
QR 345225
พิกัด QR 347839 และเสริมความมั่นคง
หมู่ที่1จะนำเชือกไต่ทางหนีด้วยหนึ่งเส้น กำลังพลที่ตายนำขึ้นปฐมพยาบาลต่อแบบบุคคลติดตัวคนละหนึ่งชุด
ทิศทาง 12 ถึง 4 นาฬิกาหลังจากยึดที่หมายได้แล้ว
การจับกุมเฉลย
หมวดปืนเล็กที่
ตำบลรวบรวมเฉลยศึกใช้ตำบลรวบรวมเฉลยศึกของกองร้อย
3 เป็นหมวดหนุนรับผิดชอบวางกำลังและระวังป้องกัน
อยู่บริเวณ QR 373795
4 ถึง 8 นาฬิกาและจัดชุดคุ้มครองผู้บาดเจ็บไปยังตำบลรวบรวมผู้บาดเจ็บของกองร้อยและรอรับภารกิจต่อไป
การจับกุมเฉลยศึกปฏิบัติตามหลัก 5S โดยเคร่งครัด
หมวดค 60ในขั้นต้นเคลื่อนที่ตามหมวดหนุน ให้ตั้งยิงหลังแนวออกตี
3. สายพยาบาลที่ปฐมพยาบาลหมดอยู่บริเวณพิกัด QR 345925
พร้อมให้การสนับสนุนหน่วยดำเนินกลยุทธ์ที่เป็นหน่วยหลักตามลำดับหมวดปืนเล็กที่1 2 และ3
การส่งกลับสายแพทย์ให้นำผู้ป่วยเจ็บมารวม คอข้าศึกที่ยึดได้แล้วรอผบ.หมวดนำส่งสายแพทย์ต่อไป
ภารกิจ หมวดปืนเล็กที่ 1 เป็นหมวดพยายามหลัก เข้าตีใน
การบังคับบัญชาและการสื่อสาร
20:07:00 กค 65 ใช้บริเวณปีกซ้าย
การบังคับบัญชา ในขั้นต้น
ของข้าศึก
เมื่อผ่านแนวออกตี
บริเวณพิกัด QR 344835 และเสริมความมั่นคงทิศ
ผู้บังคับหมวด หรือผมจะเคลื่อนที่ตามหมู่ปืนเลขที่1
8 ถึง 12 นาฬิกา
จากแนวที่ดำรงบอล ไปยังที่หมายผบ.หมวดจะเคลื่อนที่ตาม ปืนเล็กที่หนึ่งเมื่อยึดที่หมายได้แล้วจะอยู่บริเวณย่านกลางของหมวดปืนเล็กที่หนึ่ง
กลยุทธ์ หมวดปืนเล็กที่1ดำเนินการเข้าตีในขั้นต้น
ในระหว่างการเข้า เมื่อหากผบ.หมวดไม่สามารถเข้าตี
เมื่อผ่านแนวออกตีให้ใช้รูปขบวน
ทางหมวดได้ จะมอบให้รองผบ.
หมวดสามเหลี่ยมแหลมหลัง
หมวดปฏิบัติหน้าที่แทนจนกว่าจะสำเร็จภารกิจ
เมื่อถึงแนวประสาน ให้ใช้ รูปขบวนหมวดหน้ากระดาน หมู่หน้ากระดาน ในการ เข้ายึดที่หมายโดยให้หมู่ปืนกลสนับสนุนการยิงเมื่อได้รับการร้องขอ
หากไม่สามารถติดต่อทางวิทยุได้ จะใช้ธงทางประสาน
เมื่อยึดที่หมายได้แล้วจะทำการ
การเรียกขานผบ.
ดัดแปลงที่มั่น
หมวดปืนเล็กที่หนึ่ง
เพื่อเตรียมการเข้าตีต่อไปเมื่อสั่ง
ใช้ชูโล่ง รองผบ.หมวดใช้
การปฏิบัติขั้นเตรียมการให้แต่ละหมู่
ชูโล่งหน้า ผบ.หมวดปืนกล
เน้นย้ำการปฏิบัติตรวจสอบความพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์
ใช้ชูโล่งสี่ ผบ. หมวดปืนเล็กที่หนึ่ง
ซักซ้อมการปฏิบัติรูปขบวนการใช้สัญญาณ
ใช้ชูโล่งหนึ่ง
และประมวลลับต่างๆให้เรียบร้อย
ผบ. หมวดปืนเล็กที่สองใช้ชูโล่งสอง
ขั้นการเข้าที่หมาย เคลื่อนที่ออกจากจุดรวมพล
ผบ.หมวดปืนเล็กที่หนึ่งสามใช้ชูโล่งสาม
ไปยังแนวออกตี หมวดปืนเล็กที่1ใช้รูปขบวนหมวดแถวตอนโดยให้หมู่ปืนเล็กที่1 เป็นหมู่นำตามด้วยหมู่บก.
สัญญาณบอกฝ่าย โดยสัญลักษณ์เป้าหมายของเรา
หมวด หมู่ปืนเล็กที่ 2และตามด้วยหมู่ปืนเล็กที่ 3แนวขั้นกอไก่
ฝ่ายเรา บริเวณแขนขวา
เมื่อถึงแนวออกตีปรับเป็นรูปขบวนกอง
เสียงสัญญาณ
ปรับเป็นรูปขบวน
ดาว
หมวดสามเหลี่ยมแหลมหลัง โดยให้หมู่ปืนเล็กที่1
ทัศนสัญญาณ
เป็นหมู่หลักอยู่ทางขวาหมู่ปืนเล็กที่2อยู่ทางซ้าย
ตอบยิง
หมู่ปืนเล็กที่3ทางหลัง
สัญญาณเริ่มฉากการยิง
บก. หมวดและหมู่ปืนกล
ใช้แดงหนึ่งช่อ
อยู่ย่านกลาง
หรือแจ้งทางวิทยุ
แนวขั้นขอข้าว
สัญญาณเข้าตะลุมบอล
เป็นแนวประสานการปฏิบัติขั้นสุดท้าย
ใช้เขียวหนึ่งช่อ
สังเกตได้จาก
หรือนกหวีดยาวหนึ่งครั้ง
มีต้นตาลคู่อยู่2ต้น
สัญญาณยึดที่หมายได้ใช้นกหวีด
หมวดปืนเล็กที่ 1 ปรับ
ยาวสามครั้ง
เป็นรูปขบวนหมวดหน้ากระดาน โดยให้หมู่ปืนเล็กที่ 1เป็นหมู่ทางขวาเพื่อผ่านแนวประสานงานขั้นสุดท้ายหมู่ปืนเล็กที่2อยู่ทางซ้าย
หลังจากนี้มีนายใดสงสัยหรือไม่ ถ้าหากไม่มี ขณะนี้เวลา 5:00
หมู่ปืนเล็กที่3
ขอให้ทุกนายแยกย้ายไปปฏิบัติภารกิจส่วนตัว
อยู่เป็นกองหนุน
และ
บก.หมวดเคลื่อนที่ตามด้านหลัง
ขอให้พร้อมสำหรับการขับรถในวันพรุ่งนี้
หมู่ปืนเล็กที่1หมู่ปืนกลพร้อมยิงสนับสนุนให้การช่วยเหลือเมื่อได้รับการร้องขอตามเหตุการณ์ แนวขั้นคอควาย เป็นเขตจำกัดการรุกเลยที่หมายไปประมาณ200 เมตร ทุกหมู่หยุดไล่ติดตามข้าศึกและวางกำลังแนวนี้ ขั้นการเสริมความมั่นคงและการจัดระเบียบใหม่ หมู่ปืนเล็กที่1รับผิดชอบวางกำลัง และระวังป้องกัน 8-9 นาฬิกา หมู่ปืนเล็กที่2รับผิดชอบวางกำลังและระวังป้องกัน 9-10 นาฬิกา หมู่ปืนเล็กที่3รับผิดชอบวางกำลังและระวังป้องกัน 10-11 นาฬิกา และจัดชุดคุ้มครองผู้บาดเจ็บไปยังตำบลรวบรวมผู้บาดเจ็บ และรอรับภารกิจต่อไปหมู่ปืนกลดัดแปลงที่มั่นในพื้นที่ วางกำลังของหมวดปืนเล็กที่1รอรับ ปฏิบัติ รอรับการ ปฏิบัติภารกิจต่อไป ภารกิจหน่วยรอง หมู่ปืนเล็กที่ 1 เป็นหมู่พยายามหลักเข้าตี ใน 20.07.00 กค 65 เพื่อทำลายข้าศึกบริเวณปีกซ้ายของที่หมาย พิกัด QR 344835 และเสริมความมั่นคง ทิศ 8-9 นาฬิกาหลังจากยึดที่หมายได้แล้ว หมู่ปืนเล็กที่ 2 เป็นหมู่พยายามสนับสนุน เข้าตี 20.07.00 กค 65 เพื่อทำลายข้าศึกบริเวณปีกขวาของที่หมาย พิกัด QR 347839 และเสริมความมั่นคงทิศทาง 9-10 นาฬิกาหลังจากยึดที่หมาย หมู่ปืนเล็กที่ 3 เป็นหมู่หนุนรับผิดชอบวางกำลังและระวังป้องกัน ทิศ 10-11 นาฬิกาและจัดชุดคุ้มครองผู้บาดเจ็บไปยังตำบลรวบรวมผู้บาดเจ็บและรอรับภารกิจต่อไป หมู่ปืนกล ในขั้นต้น เคลื่อนที่ตามหมู่หนุนให้ตั้งยิงหลังแนวออกตี พร้อมให้การสนับสนุนหน่วยดำเนินกลยุทธ์ ตามลำดับหมู่ปืนเล็กที่ 1 2 และ 3คำแนะนำในการประสานงาน แนวออกตีอยู่บริเวณ ถนนเขาน้อย อ่างเก็บน้ำคลองโบดพิกัด QR 349799 ถึงพิกัด QR 347813 ผ่านแนวออกตีใช้เวลา 20.07.00 กค 65 เมื่อผ่านแนวออกตีไปแล้ว หมู่ใดพบข้าศึก ในพื้นที่รับผิดชอบให้ดำเนินการยิงต่อข้าศึกได้ทันทีและรายงานผบ.หมวดให้ทราบ ให้ทุกหมู่ปฏิบัติการเคลื่อนที่เข้าหาที่หมายโดยใช้ลักษณะภูมิประเทศที่กำบัง และเกื้อกูลต่อฝ่ายเรา ให้ทุกหมู่ปฏิบัติการเคลื่อนที่เข้าหา ในระหว่างการเคลื่อนที่ เข้าหาที่หมายให้ พยายามหลีกเลี่ยงการดื่มน้ำ ถ้าทำได้เนื่องจากมีการใส่สารพิษจากข้าศึก การช่วยรบ การส่งกำลังอาหารเช้ารับประทานอาหารในที่รวมพลให้เสร็จก่อนเวลา 20.04.30 กค 65 มื้อต่อไปสุตกรรมกองร้อยจะนำไปส่ง สำหรับ รับกระสุนเพิ่มเติม ให้เต็มอัตรายิงและเบิกรับ ลูกระเบิดสังหารคนละ1ลูกตำบลจ่ายกระสุน อยู่บริเวณที่รวมพลของ กองร้อยพิกัด QR 345825 ทุกหมู่นำเชือกไต่ทางดิ่งไปด้วย1เส้นกำลังพลทุกนายนำชุดปฐมพยาบาลสำหรับบุคคลติดตัวคนละ1ชุด การจับกุมเชลย ตำบลรวบรวมเชลยให้ใช้ตำบลรวบรวมเชลยของกองร้อยอยู่บริเวณพิกัด QR 373795 การจับกุมเชลยให้ปฏิบัติตามหลัก 5S โดยเคร่งครัด การรักษาพยาบาลที่ปฐมพยาบาลกองร้อยอยู่บริเวณ
เฟิร์ส
QR 370715 การส่งกลับสายแพทย์ ตำบลรวบรวมผู้บาดเจ็บ QR 370795 ตำบลรับกลับทางอากาศ QR 370790 ตำบลรับกลับทางพื้นดิน QR 370793 การบังคับบัญชา ในขั้นต้นเมื่อผ่านแนวออกตีผบ.หมวดจะเคลื่อนที่ตามหมู่เลขที่ 3 ซึ่งเป็นกองหนุน จากแนวเตรียมตะลุมบอลไปยังที่หมายผบ.หมวดจะเคลื่อนที่ตามหมู่ปืนเล็กที่ 1 และหมู่ปืนเล็กที่ 2 เมื่อยึดที่หมายได้แล้วจะอยู่บริเวณด้านหลังของหมู่หนุน การสื่อสารนปส.ฉบับปัจจุบันมีผลบังคับใช้ตลอดการเข้าตี ความถี่วิทยุ ความถี่หลัก 4,000 ความถี่รอง 4,200 คำสั่งเปลี่ยนคลื่นความถี่รองใช้ยกล้อ ความถี่ฉุกเฉินใช้เลี้ยวซ้าย หากไม่สามารถติดต่อทางวิทยุได้จะใช้พลนำสาร นามเรียกขาน ผบ.หมวดใช้จู่ล่ง รองผบ.หมวดใช้จู่ล่งจูเนียร์ หมู่ปืนกลใช้แขนจู่ล่ง หมู่ปืนเล็กที่ 1 ใช้จู่ล่ง 1 หมู่ปืนเล็กที่ 2 ใช้จู่ล่ง 2 หมู่ปืนเล็กที่ 3 ใช้จู่ล่ง 3 สัญญาณบอกฝ่าย สัญลักษณ์เครื่องหมายหน่วยติดแขนขวา
เฟิร์ส
เสียงสัญลักษณ์ถาม ดาวตอบอาร์มทองทัศนสัญญาณถามเริ่มยิงตอบหยุดยิง สัญญาณเลื่อนฉากการยิงใช้พลุแดง1ช่อหรือแจ้งทางวิทยุ สัญญาณเข้าตะลุมบอลใช้พลุเขียว1ช่อหรือนกหวีดยาว1ครั้ง สัญญาณยึดที่หมายได้แล้วใช้นกหวีดยาว3ครั้ง มีนายใดสงสัยหรือไม่ ถ้าไม่มีขณะนี้เวลา 19:15:00 เชิญปฏิบัติภารกิจได้